ขึ้นแท่นเป็นพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนแล้วสำหรับหนุ่มนาย ณภัทรลูกชายสุดหล่อของนักแสดงหมูพิมพ์ผกา เห็นหล่อๆออร่าแบบนี้สถานะปัจจุบันยังโสด ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดใจในรายการแชมเปี้ยนถึงสเปคสาวที่นายได้เผยว่าไม่เคยพูดเยอะแบบนี้มาก่อน โดยเจ้าตัวเผยว่าชอบผู้หญิงอารมณ์ดีดูแลตัวเองและออกกำลังกายตลอดเวลา พร้อมเผยเหตุผลว่าเพราะตนเป็นคนออกกำลังกายแบบถึกมาก แถมสาวในสเปคต้องทำอาหารเป็นด้วย แต่ไม่ต้องหรูหรา แค่เห็นเขาทำหรือใช้เวลาอยู่ด้วยกันก็มีความสุขมากแล้ว หน้าตาชอบผู้หญิงตาดุ หมายถึงเวลาทำงานหรือคนจริงจัง มีเหตุผล มีความรับผิดชอบ แต่ไม่ชอบผู้หญิงมีมาดอะไร แถมเจ้าตัวได้เล่าต่อว่า มีสาวเข้ามาจีบในทำนองเตาะๆเล่นๆสนุกๆ เป็นสาวลูกครึ่งที่เข้ามาจีบโดยให้กระบองเพชรมา ตอนนั้นอยู่ยิมด้วยกัน ตนก็คุยเป็นเพื่อนแบบ make friend เพราะเป็นคนอัธยาศัยดี พอเจอบ่อยครั้งเขาก็เอาถุงมาฝากให้ ข้างในเป็นต้นแคคตัสกระบองเพชร พอกลับบ้านมาเปิด ก็มีโน้ตเขียนเอาไว้ เจ้าตัวได้เผยว่าเขาเขียนถึงวิธีการดูแลต้นไม้ แต่ถ้าดูแลไม่ได้ กรุณาติดต่อที่เบอร์นี้ แต่งานนี้เจ้าตัวเผยว่าประทับใจมาก เพราะว่าวิธีการจีบน่ารักชอบมาก แต่ครั้งนั้นก็ไม่ได้โทรกลับไป พร้อมเผยว่าตนเป็นคนไม่ให้ความหวังผู้หญิง และตอบเหตุผลชัดๆว่า ถ้าเราไม่ได้จริงจัง เพราะเราเป็นคนไม่ชอบเห็นผู้หญิงร้องไห้หรือเสียน้ำตา เรียกได้ว่าทั้งหล่อทั้งเท่ ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเลยจริงๆ